สวัสดีครับกฤษณะชัยวรมกุลจากแฟนเพจ Tarot Oh Yes นะครับ วันนี้ผมจะมีเคล็ดลับดีๆเรื่องหนึ่งที่มีคนมาสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับ คือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมาถามว่าเนี่ยมีคนมาปรึกษาเรานะครับว่า ตัวเขาเนี่ยทำไมไม่ค่อยมีความรักเข้ามาเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะ แล้วก็ แล้วเมื่อไหร่จะมีเนื้อคู่ เนื้อคู่จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ คือจริงๆแล้วผมเคยทำคลิปนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่าค่อนข้างนานอยู่นะอ่าเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะค้นไม่เจอ เดี๋ยวนี้ก็จะลองสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาแบบกระชับเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย คือจากปัญหาเมื่อสักครู่ที่กล่าวมาเนี่ย ในตัวผมผมมองอย่างนี้นะครับ ว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ Oracle ที่เราใช้งานกันเนี่ย เราจะเอามาทายกันอย่างนั้นก็ได้นะครับ ว่าเพราะอะไรเขาถึงอาภัพเรื่องความรักเนื้อคู่จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จะดีกว่าไหมครับว่าในเมื่ออนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แล้วก็ที่สำคัญอนาคตยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมทำไมเราไม่ดูเราไม่ใช้ไพ่ทาโร่หรือไพ่ Oracle เนี่ยในการดูศักยภาพของตัวเองก่อน แล้วมาวิเคราะห์กันว่าเพราะอะไรตัวคนคนนั้นถึงอาภัพเรื่องรัก แล้วก็เพราะอะไรจึงไม่มีความรักเข้ามาสักทีที่สำคัญแล้วเนื้อคู่จะเป็นยังไง ถ้าเราวิเคราะห์ศักยภาพข้างในตัวของคนคนนั้นได้เนี่ยเราไม่ต้องรอธรรมชาติหรือโชคชะตา มาบอกว่าเนื้อคู่เขาจะเป็นยังไง แต่เมื่อเขาพัฒนาถึงจุดจุดหนึ่งตามที่ไพ่ทาโร่หรือไพ่ Oracle แนะนำเขาเนี่ยเขาก็จะมีเสน่ห์ขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะกำหนดคู่ชีวิตของเขาได้ด้วยตัวเองอ่าอย่างนี้จะดีกว่าไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะใช้ ผมจะนำเสนอวิธีการว่าทำยังไง เราถึงจะแนะนำคนที่เข้ามาปรึกษาเราในปัญหาประเภทนี้ได้นะครับ โอเคมาดูกันเลยอ่าสมมติว่าเพื่อนเรามาถามว่า เนี่ยฉันไม่ค่อยมีความรักเลยนะครับนะฉันรู้สึกอาภัพจังเลยอย่างเงี้ยแล้วเนื้อคู่เขาจะเป็นยังไงฉันจะเป็นยังไงอ่านะครับอ่าแล้วก็ลองดูนะครับ ผมจะใช้ไพ่สี่ใบเท่านั้นนะครับ ในการมาแก้ปัญหาในจุดนี้ อย่างที่บอกผมก็จะดูศักยภาพ หรือว่าดูดูตัวเขาก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงก่อนนะครับก่อนจะตอบคำถามเขานะ ถ้าเราจับไพ่สี่ใบนี้ เราก็จะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นคนยังไง เพราะอะไรถึงอาภัพเรื่องรักนะครับ โอเค ใบที่หนึ่งนะครับ ผมตั้งคำถามว่า ปกติแล้วเนี่ย มนุษยสัมพันธ์ของเขาเป็นคนยังไงกับคนรอบข้างนะครับ คนคนนี้นะ อ่ะสมมตินะครับ ใบที่หนึ่งมาแล้ว โอเค จับมาใบที่หนึ่งนะ วางไว้ก่อน ใบที่สองตั้งคำถามว่า ปกติแล้วเวลาที่มีคนมาแสดงความรักกับเขาเนี่ย มาจีบเขาเนี่ย ตัวเขารู้สึกยังไงบ้างนะครับ ข้างในในใจเขานะ โดยปกติที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ สืบเนื่องจากคำถามเมื่อสักครู่ โดยปกติแล้ว เขาจะแสดงออกยังไงนะครับ กับคนที่มาจีบเขาหรือว่าแสดงความรักต่อเขานะครับ อ่า นะครับ โอเค มาดูสามใบแรกก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ใบที่สี่ แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่ง ใบแรกนะครับ อ่า นะครับ ใบแรกนะครับ โอ้โห ดู อันนี้ มนุษยสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ดูดีนะครับ คนคนนี้ ดูเป็นคนที่มี มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะ เราว่านะ เป็นคนที่โอเคนะ กับ กับคนอื่นๆนะ คนรอบข้างนะครับ แล้วก็ใบที่สอง ปกติแล้วเขารู้สึกยังไงกับคนที่มาจีบเขาหรือว่ามาแสดงความรักกับเขานะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมา อ๋อ ก็โอเคนะครับ ใบนี้นะ แล้วว่าโอเคนะ เป็นคนที่ เขารู้สึกดีนะ ที่มีคนเข้ามาใกล้ชิดเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า ตัวเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะ รู้สึกว่ารู้สึกดีอ่ะ กับทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเองนะครับ แล้ว เธอแสดงออกยังไง หรือเขาแสดงออกยังไง ทุกๆครั้งเวลาที่ คนที่มาจีบเนี่ย หรือมาแสดงความรัก ได้นี้ขึ้นมานะครับ ดูจากไพ่นี่รู้สึกว่า ถ้าเป็นผมรู้สึกตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่า เธอไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะ กับคนที่มานะ เธอรู้สึกจะ เธออยากจะแสดงออกอยู่นะ ว่าอยากจะแสดงออกยังไง อยากจะมอบดอกไม้ อยากจะแสดงความรักต่อ อยากจะ ตอบสนอง ตอบสนองในทิศทางที่บวก ที่ดูดี กลับไป เธอแสดงออกอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่า เธอแสดงของตัวคน ตัวเธอคนเดียวไง เธอไม่ได้แสดงออกกับใครไง จากสามใบเราก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าเธอเป็นคนที่มีความ รัก แล้วก็มี ความเห็นใจกับคนรอบข้างดี แล้วก็รู้สึกดีที่มีคนมาจีบ หรือมีคนแสดงความรัก แล้วก็แต่ว่าการแสดงออกของเธอเนี่ย เธอแสดงออกอย่างเงียบๆนะครับ เธอไม่ค่อยอยากจะตอบสนองเท่าไหร่ รู้สึกจะเป็นคนที่ขี้อายนิดหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้ เรามาดูใบที่สี่นะครับว่า แล้วเสน่ห์ของเธอจริงๆแล้วเธอเป็นคนยังไงนะครับ เสน่ห์ของเธอนะครับ อ่าใบนี้ขึ้นมานะครับ เสน่ห์ของเธอ สังเกตไหมครับว่ามันจะลิงก์กับไพ่ใบแรกเลยนะครับ อ่าเห็นป่ะ ดูแลคนรอบข้างที่ดี แล้วก็เสน่ห์ของเธอ ที่แท้จริงเธอเป็นคนอย่างนี้นะครับ โอ้โห เธอดูแล take care คนอื่นดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีทางแก้นะครับ ที่จะไม่ให้เธอหรือเขาอาภัพรักนะครับ ก็คือ แสดงออกในจุดนี้ให้เยอะๆเลยนะครับอ่าไม่ต้องเป็นคนที่ขี้อายนะครับ พยายามแสดงออกให้ให้เหมาะสมนะครับ ปรับตัวเธอ ให้ดีขึ้น หรือตัวเขาให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็พยายาม พยายามมองโลกให้ในแง่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็แสดงออกกับคนรอบข้าง หรือคนที่มาจีบ ให้เข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าวิธีการนี้นะครับ แล้วก็จับต่ออีกหนึ่งใบว่าถ้าเธอทำตามนี้ได้ ผลลัพธ์จะลงเอยยังไงนะครับ กับคนที่มาแสดงออกความรักหรือว่าความรักโดยรวมของเธอจะเป็นยังไง ในอนาคตข้างหน้านะครับ อ่า อ่าเห็นไหม ไพ่ขึ้นมาเลยไหมครับผมสับไพ่ใหม่นะ ปั๊บขึ้นมาแสดงว่าถ้าเธอแสดงออกให้ชัดเจนกับคนที่เธอรู้สึกดีด้วย เธอก็จะมีความรักขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ที่สำคัญแล้วก็บอกเธอไปเลยว่าหรือบอกเขาไปเลยว่า เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าคุณทำตามนี้ได้นะ เนื้อคู่คุณจะปรากฏขึ้นมาเอง คุณไม่ต้องรอให้มี ธรรมชาติหรือว่าโชคชะตามาดลบันดาลให้เนื้อคู่เกิดขึ้นมา ถ้าคุณมีเสน่ห์ตรงนี้เนี่ย แสดงออกให้มันเยอะขึ้น เนื้อคู่คุณจะปรากฏขึ้นมาแล้วคุณก็จะเลือกได้เลยว่าคุณจะเลือกใครนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการใช้ไพ่อย่าง ผมว่าเป็นการใช้ไพ่ที่ทำให้คนที่มาหาเรารู้สึกดีแล้วก็จะ create ต่อว่าเขาควรจะทำตัวยังไงต่อ จากนี้ไปนะครับ แล้วเราก็จะตอบคำถามได้อย่างทุกข้อเลยว่า ทำไมเขาไม่มีความรักทำไมเขาถึงอาภัพรักแล้วทำไมเนื้อคู่ไม่ปรากฏมาสักทีแล้ว เนื้อคู่เขาจะเป็นคนยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ย เนื้อคู่จะเป็นยังไง ก็อยู่ที่ตัวเขานั่นเองนั่นแหละครับ โอเคครับนี่คือคร่าวๆนะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่าคำถามเพิ่มสงสัยเนี่ย ก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการอ่านไพ่เนี่ย ในโอกาสต่อไป ผมก็จะมาอัปเดตให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ